ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครบางคนกำลังหลงรักคุณและมีความคิดฝันอยากแต่งงานครองคู่กับคุณ เออ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครบางคน ใครบางคนกำลังหลงรักคุณมาก แล้วก็มีความคิดความฝันอยากแต่งงานกับคุณ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครนะครับ มาดูกันนะทำใจสบายๆ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห สิบถ้วย Ten of Cups ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้วใบแรกสอดคล้องกับหัวข้อสุดๆ ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ไพ่การครองคู่ครองเรือนการแต่งงานออกมาเป็นใบแรกเลยนะครับ กับหัวข้อนี้ใครบางคนกำลังหลงรักคุณอยู่และอยากแต่งงานกับคุณ ใบแรกก็สิบถ้วยแล้วอ่ะเฮ้ย โชคดีนะเนี่ย แหม่แนวโน้มดีเดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันนะครับ อืม ไม่ธรรมดานะครับไพ่ทาโร่นี่ เออ เปิดกันเห็นๆเลยนะ โอ้โห Temperance สบายใจได้ คนคนนี้มาดี เขาจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติดีพอๆกับคุณเลยนะ โปรไฟล์ใกล้เคียงกัน สถานะทางสังคมใกล้เคียงกัน เรียกว่ามีโอกาสที่จะเข้ากันได้ง่าย เข้าใจกันได้ง่าย แล้วก็ โอ้หกถ้วย Six of Cups น่ารักน่าเอ็นดู มีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ต่างวัย หรือความสัมพันธ์จากคนใกล้ชิดคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แฟนเก่า ไม่ใช่แฟนเก่า แต่มีโอกาสที่เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว ในแวดวงสังคมเดิมๆอ่ารู้จักกันแล้วแน่นอน มาทรงนี้คนใหม่ๆไม่เด่น แสดงว่าเขาชอบคุณอยู่นานแล้วนะครับ โอ้ห้าเหรียญ Five of Pentacles เกิดอะไรขึ้น คุณเคยมีช่วงชีวิตที่ลำบากหรือไม่ หรือเคยเจออุปสรรคใดๆ หรือเคยชอบชอบกันแล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรแบบนี้ ต่างคนต่างมีความกังวลในส่วนลึกของหัวใจ แต่ยังคงรักกันดี ยังคงมีความปรารถนาที่จะมาครองคู่นะ โห ชัดๆเลย The Star คนคนนี้จะมาทำให้ชีวิตคุณสว่างไสวมีความสุขมาเติมความสุขซึ่งกันและกันก็ยังได้นะ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ หรือเป็นตัวแทนของทั้งคุณและเขาเลยนะ คุณก็เป็น The Star ของเขา เขาก็เป็น The Star ของคุณ เออ โอ้ยหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เหรียญเริ่มเทิมจากฟากฟ้าตามภาพหน้าไพ่โชคดีกำลังมา ได้คนนี้เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง ถ่ายให้อย่างนี้เลยตามหน้าไพ่เลยนะครับ ใครกันนะ โห The Devil เขาอยากได้คุณจริงๆคนนี้พลังงานทางโลกมาเต็มความอยากได้อยากครองคู่มาเต็มมากเจ้า Devil ไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับพลังงานความอืมความรู้สึกทางโลกนะประมาณนั้นเลย อืม สามเหรียญ Three of Pentacles คุณกับเขาจะมีโอกาสได้พบปะกันเรื่อยๆนะตามโอกาสวาระอันเหมาะสม อาจจะไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายแต่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วพอสมควรนะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีพอสมควรแล้วก็ โอ้โหอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles คนนี้นำโชคดีมาให้จริงด้วย และเขามีแนวโน้มที่อยากจะมา สารภาพความในใจกับคุณเร็วๆนี้เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะมาบอกรักตรงๆหรือเข้ามาเนียนๆก็แล้วแต่คนนี้คบได้สบายใจได้เลยแล้วก็ โอเคแปดถ้วย Eight of Cups ใบนี้มาบอกว่าถ้าคุณและเขาต่างฝ่ายต่าง move on จากอดีตให้ได้ไม่ว่าจะเคยมีปัญหาใดๆมาคุณกับเขามีโอกาสครองคู่นะ ถ้าคุณและเขาต่างยังโสดอยู่มาขยายความกันนะครับถ้าคุณและเขาต่างคนต่างไม่มีใครช่วงเวลานี้มีใครบางคนหลงรักคุณอยู่อยากมาแต่งงานมีความคิดอยากแต่งงานกับคุณใบแรกมาก็สิบถ้วยแล้วเปิดกันเห็นเห็น การเป็นครอบครัวสูงมากใบนี้เอาจริงๆถ้าทายในเบื้องต้นหมายถึงครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องยังมีความสุขดีตามอัตภาพก็ได้แต่สำหรับหัวข้อนี้มันสอดคล้องกันมากที่ว่ามีคนหลงรักคุณอยู่อยากมาแต่งงานครองคู่กับคุณคนคนนี้เขากำลังพยายามเข้าหาคุณอยู่นะครับเป็นคนดีคนหนึ่งฐานะหน้าตาทางสังคมใกล้เคียงคุณเรียกว่ามีความใกล้เคียงกันอยู่ในสังคมเดียวกันมีความแตกต่างกันไม่มากนักเรียกว่าสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ไม่ยากถ้าจะตกลงคบหากันนะครับ ดูเป็นพลังงานเก่าๆพลังงานเก่าๆที่ไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่คนรักเก่าคุณกับเขาไม่เคยคบหากันมาก่อนแต่มีโอกาสที่จะรู้จักกันแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนทำงานกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่หมู่บ้านใกล้เรือนเคียงอะไรแบบนี้หรือแม้แต่มี connection ร่วมกันมีการได้รับการแนะนำให้รู้จักจากคนใกล้ชิดแบบนี้เรียกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันแหละแต่ไม่สนิทสักเท่าไหร่หรืออีกความหมายหนึ่งคือเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแบบนี้อายุห่างโดยประมาณ สามถึงห้า ปีหรือจะมากน้อยกว่านั้นก็ได้แล้วแต่พลังงานยืดหยุ่นได้นะครับอ่าแล้วก็ ที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยจีบกันหรือเปล่าอาจจะเคยจีบจีบกันชอบชอบกันต้อต้อกันแต่ไม่ได้คบกันนะย้ำว่าไม่ได้คบกันต่างคนต่างอาจจะมีปัญหาส่วนตัวทำให้ต้องแยกย้ายกันไปหรือแม้แต่มองมองกันอยู่เงียบๆแล้วไม่ได้ลงเอยต่างคนต่างแยกย้ายไปมีแฟนหรือไปคบคนอื่นอะไรแบบนี้แล้วปัจจุบันต่างคนต่างโสดแล้วนะครับเป็นไปได้ว่าคุณและเขาเคยผิดหวังในความรักมา และปัจจุบันคุณและเขาโสดนะครับถ้าคนที่มีคู่ได้มาดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับดูได้เช่นกันหมายความว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่คนที่มีคู่คู่ของคุณดีอยู่แล้วแต่คนโสดเตรียมตัวรับสิ่งดีๆได้เลยเพราะว่าพลังงานใบนี้บ่งบอก The Star บ่งบอกถึงการที่จะมีใครเข้ามาเยียวยาฟื้นฟูชีวิตจิตใจให้ดียิ่งขึ้นใครกำลังมีความทุกข์อยู่คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจคุณถ้าใครไม่ได้มีความทุกข์กำลังสบายดีแปลว่าจะเจอคนที่มีความสุขเหมือนกันเข้ามาทำให้ชีวิตมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกนะ The Star นี่ไม่ธรรมดา มีโอกาสเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงก็ได้บุคคลมีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นดาราอะไรเสมอไปหรือจะเป็นก็ได้นะในบางท่านนะครับเพราะคนเราสมัยนี้การสื่อสารมันสะดวกสบาย สามารถมีเพื่อนข้ามวงการได้นะเราทำอาชีพนี้สามารถมีเพื่อนเป็นอาชีพอื่นได้คุณอาจจะมีดารามาชอบหรือคุณไปชอบดาราแบบเป็นไปได้คนดังคนมีชื่อเสียงในแวดวงใดๆก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเขาหรือเธอโดดเด่นในแวดวงของเขาหรือแม้แต่ตัวคุณเองที่อาจจะทำงานออนไลน์ทำงานออกสื่อใดๆอยู่มีคนรู้จักเยอะเป็นไปได้นะครับแม้แต่อาชีพบางอย่างครูบาอาจารย์สมัยนี้การสอนออนไลน์การออกสื่อครูอาจารย์นักสอนนักบรรยายวิทยากรพิธีกรสามารถมีชื่อเสียงได้เช่นกันอันนี้ยกตัวอย่างนะครับอาชีพใดๆก็มีชื่อเสียงได้สมัยนี้เพราะแทบทุกคนมีสื่อในมือประมาณนี้เลย คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณจะนำพาโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มาให้คุณสิ่งที่เป็นไปได้คือเมื่อคุณกับเขาคบหากันคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภหรือตีความหมายอีกทางหนึ่งคือเขาคนนี้หรือเธอคนนี้นี่แหละที่จะเป็นโชคลาภใหญ่ของคุณการที่เขาหรือเธอเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายเขาจะเป็นชายหรือหญิงจะเป็นเรียกว่าโอ้โหถ้าได้คบกันนี่โชคดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะครับโชคดีจากฟากฟ้ามาถึงแล้วนะครับไม่ธรรมดาและคนคนนี้เขาจินตนาการไปแล้วอยากได้คุณเป็นคู่ครองมีความคิดความฝันอยากแต่งงานกับคุณอยากครองคู่กับคุณ Devil ในใจเขาทำงานเต็มที่ความต้องการทางโลกความเสน่หามาเต็มนะ Devil เป็นไพ่มิดีมีร้ายคุณไม่ต้องกลัวเจ้าปีศาจถ้าคุณควบคุมมันได้คุณจะมีเสน่ห์มหาศาลเป็นเมตตามหานิยมได้อย่าเผลอให้ Devil ครอบงำเป็นใช้ได้นะครับประมาณนี้ นับจากนี้เป็นต้นไปหรือเอาเป็นว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสามารถบวกลบได้ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับย้อนไปสามเดือนหรือนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับเขามากขึ้นและก็มีโอกาสที่เขาหรือเธอจะมาสารภาพความในใจกับคุณหรือเข้ามาแสดงออกอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้ว่าชอบนะจริงจังนะจริงใจนะอะไรแบบนี้อยากคบหานะเป็นไปได้นะครับภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากนี้หรือบางท่านได้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้คบกันแล้วก็เป็นไปได้นะครับขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าคนคนนี้ที่มานี่เป็นคนที่มาดีมีโอกาสที่จะเป็นคู่คนหนึ่งของคุณเลยนะครับคนเราเกิดมาชาติหนึ่งตามความเชื่อสามารถมีคู่ได้หลายคนเพียงแต่ว่าจังหวะชีวิตจะให้เราได้ลงเอยกับใครก็แล้วแต่การเลือกแล้วก็จังหวะชีวิตที่คัดสรรเข้ามาที่แน่ๆขอให้ทำใจให้สบายถ้าคุณเคยมีปัญหาใดๆ move on ให้ได้ วางปัญหาที่ไม่จำเป็นทิ้งไปให้หมดนะครับคนเราไม่สามารถแบกทุกอย่างไว้ได้หากเราแบกทุกอย่างไว้เราก็ไม่สามารถรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆได้ถูกไหมครับถ้าอยากได้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็ให้วางภาระที่ไม่จำเป็นลงไปบางสิ่งบางอย่างมันเกินการควบคุมเกินที่เราจะแก้ไขได้ก็จำเป็นต้องปล่อยทิ้งไปหมายรวมถึงอดีตทุกอย่างที่แก้ไขไม่ได้แล้วปล่อยไปเลย move on ให้ได้แล้วคุณจะเจอชีวิตใหม่ที่ดีเจอความรักที่ดีถ้าจะถามว่าคนคนนี้จะมีลักษณะอย่างไรเป็นใครราศีอะไรธาตุอะไรนะครับลองไปสังเกตคนใกล้ตัวที่เป็นคนธาตุดินนะมังกรพฤษภกันเด่นมากแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเด่นมากนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีนี้เอาเราอ้างอิงตามหลักตำราสากลไว้เป็นส่วนประกอบเพื่อการตัดสินใจส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นพอถ้าราศีไม่ตรงธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรตราบใดถ้าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณหรือคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ตอนนี้เป็นคนดีมีเมตตามีสง่าราศีคบหาแล้วสบายใจให้ถือว่าใช่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะครับใครเข้ามาคบหาแล้วทำให้สบายใจไม่เครียดไม่กังวลไม่สร้างความเดือดร้อนไม่สร้างปัญหาให้ถือว่าคบได้ยาวๆจะพัฒนาแค่ไหนค่อยว่ากันแต่ดูทรงแล้วมีโอกาสถึงขั้นครองคู่สิบถ้วยออกมาใบแรกขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับและในทางกลับกันถ้าใครเข้ามาทำให้คุณเสียอกเสียใจเกิดความเครียดวิตกกังวลสร้างปัญหาก็ตัดทิ้งออกไปได้เลยให้เลือกคนที่ทำให้คุณสบายใจที่สุดเท่านั้นนะครับการครองคู่อยู่ไม่ไกลสิบถ้วยออกมาใบแรกเด่นตระหง่านขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับนะพลังงานสอดคล้องดีเหลือเกินวันนี้นะมีคนบางคนกำลังหลงรักคุณอยู่มากและมีความฝันอยากครองคู่อยากแต่งงานกับคุณโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ขอโทษที่อุทานดังผมดีใจแทนคุณนะสองถ้วย two of cups โอ้โหไม่ธรรมดาใครหยิบได้ใบนี้หรือใครได้มาเห็นคลิปนี้ณเวลานี้คุณเจอเนื้อคู่แล้วคนคนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณคุณมีโอกาสได้คู่มีโอกาสครองคู่ครองรักครองเรือนสูงมาก ใบสรุปได้สองถ้วยใบแรกสิบถ้วย มีโอกาสแต่งงานจริงๆคนที่เขารักคุณอยู่เขาอยากแต่งงานกับคุณมีโอกาสที่เขากับคุณจะสมหวังร่วมกันอย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่ถึงขั้นตกลงแต่งงานคุณจะเจอคู่ที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนที่พร้อมที่จะเคียงข้างคุณนะครับแต่เอาเถอะสิบถ้วยสองถ้วยมาด้วยกันผมว่าได้แต่งนะจะไม่ช้าก็เร็วก็แล้วแต่แต่เนื้อคู่มาแล้วดวงดีมากๆรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ